น้องปันเคยขึ้นมาหมู่บ้านนี่ให้ยัง เคยแล้วตอนไหนลูก แต่ว่าคงจะยากค่ะ เพราะไม่เคยซื้อหวยเลย สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมค่ะ พอดีว่านิดกับครอบครัวเราจะออกไปข้างนอก แต่ว่าก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกนิดจะพาทุกคนไปซื้อของก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้สวิตประกาศล็อกดาวน์อีกแล้วค่ะนิดจะไปซื้อดินที่จะเอามาเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ เป็นพริกแล้วก็มะเขือเพื่อจะเตรียมพร้อมไว้ปลูกหน้าร้อนปีหน้านะคะ แล้วก็อาจจะไปซื้ออาหารแมวด้วยนะคะ เพราะว่าร้านพวกนี้จะปิดหมดนะคะ ถ้าถ้าประกาศล็อกดาวน์เริ่มขึ้นนะคะ ก็เริ่มวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาค่ะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะคะ เฮ้ เฮ้ โอ้มีดี
<laughs> Le fromage.
ไป เอาอีก น่ารักดีค่ะ อยาก c'est quoi ça นี่วิสกี้ C'est le whisky ça?
Il y a plein de différents.
Oui, c'est la whisky ou quoi?
Non, c'est pas du whisky. Il y a de la prune.
อ๋อ
Oui, c'est de l'alcool, mais c'est.
อือฮึ น้องปันป้าป่าซื้อหยัง
บ่รู้ มันเป็นไวน์
เป็นไวน์มันบ่แล้วก็วิสกี้น้อยๆน่ารักมากเลยค่ะ นี่ซื้อให้เพื่อนให้ครอบครัวนะคะ
หือ
Rien.
Qu'est-ce qu'il y a là? Oh, c'est quoi ça นี่
Grappa.
ครับป่ะ C'est comme le whisky.
Ouais.
อือฮึน่ารักดีค่ะ เขาทำเป็นแพ็กเกจแปลกๆดีป่ะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันค่ะ อันนี้คือต้นสนที่เขาตัดมาเตรียมไว้เพื่อขายนะคะสำหรับใครที่จะเอาไปประดับเป็นต้นคริสต์มาสค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกเพื่อไปเอาดินนะคะ ไปกันค่ะ
กินตอนนั้นเพราะว่าตอนน้อยน้อยเทื่อแรกมันกินตอนนี้
เป็นอย่าง อ๋อ แมน น้องปั้นพูดถึงอาหารแมวนะคะ เพราะว่านิดลองเปลี่ยนหลายยี่ห้อมาก แต่ว่ามิกตี้ไม่ชอบนะคะ จะชอบแค่อันนี้อันเดียวเราก็ต้องมาซื้อที่นี่ก่อนที่ร้านจะปิดค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นิดจะหาดินก่อนนะคะ ว่าเอาแบบไหนดี
Bon pour moi, là.
Seulement une c'est bon. ไหนสิ
C'est bon?
มิ ดินแข็ง ค่ะ
Il est gelé.
มิ ดินแข็งปะ ตอนนี้นะคะนิดซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยพาทุกคนขึ้นมาบนเขานิดมาที่หมู่บ้านลาซุมมานะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของเลทองค่ะ นิดเพิ่งเคยขึ้นมาครั้งแรกค่ะ เป็นหมู่บ้านที่สวยมากๆ แล้วก็ วิวนี่แบบร้อยล้านเลยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวให้ดูสักนิดนะคะ นิดขึ้นมาฝั่งที่เป็นหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นจะมี นั่นนะคะ ตรงนู้นจะมีกระเช้าให้เราสามารถขึ้นไปเล่นสกี แล้วก็ไปเล่น ม้าลากเลื่อนได้นะคะ ที่หมู่บ้านแห่งนี้มี ลู่ลู่เล่นให้ให้เราเล่นม้าลากเลื่อนที่แบบยาวมากๆเลยค่ะ ประมาณสิบกิโลเมตรนะคะ ดูนะคะบรรยากาศ นี่ ขึ้นมากับน้องปั้นแล้วก็ป๊าป๊าเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดูหมู่บ้านสักนิดนึงนะคะ น้องปั้น น้องปั้นเคยขึ้นมาหมู่บ้านนี่ให้ยัง
เคยแล้ว
เคยแล้วตอนไหนลูก
มากับโรงเรียน
อ๋อ ใช่ค่ะ น้องปั้นเคยขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ กับทางโรงเรียนเป็น ทัศนศึกษาขึ้นมาเล่นสกีค่ะ ช่วงหน้าหนาวอย่างนี้ละค่ะ ถ้านิดถูกหวยลอตเตอรี่ของสวิตนิดจะมาซื้อชาเล่บนเขาสักหลัง แต่ว่าคงจะยากค่ะ เพราะไม่เคยซื้อหวยเลย สวยมากเลย ดูเขาจัดทำน่ารักมากค่ะ บรรยากาศนะคะ สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวนิดจะไปขอให้ป๊าป๊าพาไปขึ้นกระเช้าดูนะคะ ดูบรรยากาศไม่รู้ว่าแกจะพาขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ลงจากเขามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาที่นี่ขึ้นไปวันนี้สวยมากๆค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่บนเขานะคะ เราสามารถเล่นสกีแล้วก็ไปเล่นม้าลากเลื่อนได้ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ขึ้นกระเช้ากันนะคะ เพราะว่าอากาศอึมครึมเมฆเยอะนะคะ เอ่อ ก็เลยคุยกันกับป๊าป๊าว่าเอาไว้โอกาสหน้า ถ้าวันไหนแดดดีๆนี่จะพาทุกคนขึ้นไปไปเล่นกิจกรรมหิมะคงจะสวยมากกว่าค่ะ ก็เลยเก็บไว้เป็นโอกาสหน้านะคะ ตอนนี้ลงมาแล้วนี่ก็เลยจะพาทุกคนมาดูพริกที่นิดเพาะไว้นะคะ ตอนนี้ได้สองอาทิตย์แล้วค่ะ แต่ว่าต้นค่อนข้างจะยืดนิดนึง เพราะว่า ไม่พอแดดนะคะ นี่ต้องเอาซ่อนไว้บนหลังตู้ เพราะว่ามิกตี้ตอนนี้ดื้อมากเลยค่ะ หกเดือนนะคะ นี่ก็กลัวเขาจะมาถอนเล่นหรือว่ามากินนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ดินที่นี่ไปซื้อวันนี้ก็จะเอามาเพาะเอ่อมะเขือแล้วก็พริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กๆนะคะ ไว้รอปีหน้าเพื่อจะลงปลูก เพราะว่าถ้าสมมุติเราเพาะช้าเกินไป พริกก็จะแดงไม่ทันนะคะ ก็จะหนาวมาก่อนก็เลยต้องเพาะแต่เนิ่นๆนะคะ ก็อย่างนั้นละค่ะ เป็นคลิปสั้นๆของวันนี้นะคะ นี่ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ แล้วก็เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย